สวัสดีค่ะ FC หลังจาก เมื่อตอน 13:25 น.มีเรื่องตื่นเต้น ระทึกขวัญกันแล้ว ก็เป็น เรื่องโชคดีมากที่ฉันได้กลับบ้านไปซะก่อน ตอนนี้ก็ ออกมาซื้อของอีกรอบหนึ่ง เรื่องแผ่นดินไหว บางสำนักข่าวก็บอกว่า 7.7 ริกเตอร์ บางสำนักข่าวก็บอกว่า 8.4 ริกเตอร์ แต่ที่แน่ๆก็คือศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศพม่า ก็ตามข่าวแล้วได้เห็นภาพในประเทศพม่าแล้ว ก็ยับเยิน วัดวาอารามก็เสียหายเยอะมาก บ้านเรือนประชาชนก็เสียหาย มีสะพานหัก สะพานข้ามแม่น้ำหักด้วย แต่รวมๆแล้วก็ สู้ของไทยไม่ได้ ตึกสตง.มูลค่า 2,000 กว่าล้านที่ถนนกำแพงเพชร ถล่มลงมาแบบเป็นภูเขา เลย ตอนนี้ก็ในกรุงเทพก็ปั่นป่วน รถติดกัน มโหฬารเลยล่ะค่ะ แล้วก็ไอ้ รถไอ้ไฟฟ้าหลายสายก็หยุดเดินนะคะทำให้ คนเนี่ย ตกค้างอยู่เป็นจำนวนมาก แล้วถนนก็รถติดมาก วิภาวดีรถติดมาก อันนี้ถนนที่ฉันกำลังวิ่งอยู่เนี่ย มันเป็นถนน รอบนอกนะคะ รอบ นอกเมือง ซึ่งยังไม่ติด แต่ในกรุงเทพก็เขาก็ คนที่ทำงานอยู่ในตึก ก็ให้กลับบ้านกันหมด กลับบ้านแล้วก็ รถไฟฟ้าไม่มี บนถนนรถ ติดมาก เพราะว่าทุกคนก็ต่างคนต่างออก จาก จุดบริเวณนั้น อันนี้ก็ ที่เบาใจหน่อย เพราะว่าวันนี้ ลูกๆเขา work from home ไม่ได้ไปทำงาน ถ้าเขาไปทำงานก็หวาดเสียวอยู่เหมือนกัน เพราะว่าอยู่ในตึกสูง แถวย่านเพลินจิต ก็เลยเป็น โอกาสที่ไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น แต่พรุ่งนี้ฉันก็ต้องไปร้านที่จตุจักร ถ้าฉันมีโอกาสฉันจะแวบ ไป ทำคลิป แถวบริเวณตึกที่ถล่มให้ FC ดูกันนะ วันนี้ก็มาอัปเดต ข่าวคราวแผ่นดินไหว ที่สะเทือนไปทั้ง แผ่น ประเทศพม่าแล้วก็ต่อเนื่องมาที่ประเทศไทย ทำเอาตึกของประเทศไทยนี่ก็ยับเยิน เสียหายเยอะนะ โอเค แล้ว มีเหตุการณ์อะไรก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ FC ดู อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีก่อนค่ะ